เจนเฟลโลสกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากสามีของเธอโรเบิร์ตเฟลโลสเสียชีวิตเธอเป็นใคร กาลาตอบคุณ ข่าวเศร้าจากช่องสามเมื่อวันพุธที่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเราทราบข่าวการเสียชีวิตของลอร์ดโรเบิร์ตเฟลโลสลุงของแฮร์รี่และวิลเลียมในวัย แปดสิบสอง ปีเดลีเมลระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตยังไม่ได้รับการแจ้ง เกิดที่แซนดริงแฮมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากการแต่งงานกับเจนภรรยาของเขาเขารับราชการทหาร สาม ปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะแต่งงาน สิบห้า ปีต่อมากับเลดี้เจนสเปนเซอร์ ปัจจุบันเจนเฟลโลสนามสกุลเดิมว่าสเปนเซอร์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอเป็นลูกสาวของเอิร์ลเอ็ดเวิร์ดจอห์นสเปนเซอร์และฟรานเซสเบิร์กโรสและเป็นพี่สาวคนโตคนหนึ่งของไดอาน่า เช่นเดียวกับน้องสาวของเธอเจนได้รับการศึกษาที่โรงเรียนประจำเวสต์ฮีทในเคนต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เธอได้ตอบตกลงกับโรเบิร์ตเฟลโลส ซึ่งขณะนั้นเป็นเลขาส่วนตัวของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ในวันแต่งงานเลดี้ไดอาน่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวของน้องสาวของเธอในพิธีซึ่งจัดขึ้นที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีในลอนดอน เช่นเดียวกับชาลและไดอาน่า เนื่องจากงานของสามีของเธอเจนเฟเลสจึงกลายมาเป็นเพื่อนบ้านของน้องสาวของเธอในบริเวณพระราชวังเคนซิงตัน ในขณะที่เจ้าหญิงแห่งเวลส์อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่แปดพี่สาวของเธออาศัยอยู่ที่ค่ายทหารเก่าที่บ้านเลขที่เก้า เจนและไดอาน่าพี่สาวที่ใกล้ชิดและคอยปกป้อง เช่นเดียวกับพี่สาวคนอื่นๆเจนและไดอาน่าต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจ้าหญิงแห่งเวลส์สงสัยว่าโรเบิร์ต เฟเลสสามีของน้องสาวของเธอแอบฟังการโทรศัพท์ของเธอในนามของราชินี น่าเสียดายที่เรื่องราวนี้จะจบลงไม่ได้ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โรเบิร์ต เฟเลสได้รับตำแหน่งบารอนและเข้าสู่สภาขุนนาง หลังจากเลดี้ไดอาน่าเสียชีวิตเจนเดินทางไปปารีสเพื่อนำร่างของน้องสาวไปลอนดอน ต่อมาเจนยังคงมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับหลานชายของเธอ วิลเลียมและแฮร์รี่และเข้าร่วมงานแต่งงานของทั้งคู่ ในปี สองพันสิบห้า เคทและวิลเลียมยังขอให้เธอเป็นแม่ทูนหัวของลูกสาวของพวกเขา เจ้าหญิงชาลอตด้วย